สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็มาพบลุงบุญกันอีกคลิปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำการ แต่งกิ่งทุเรียน ตอนเล็กๆกันอีกคลิปนะครับ มาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ทำการ ตัดตกแต่งกิ่งทุเรียน ตอนเล็กๆกันอีกนะครับ ทำไมลุงบุญ ซึ่งมุ่งเป้ามาทำการตัด กิ่ง ในขณะที่ต้นเขายังเล็กนะครับ ก็ ลุงบุญได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ เป็นเพราะอะไร แต่ตอน ก่อนที่เราจะมาทำการตัดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็ นี่ครับเพื่อนๆครับ เป็นปูน ขาวนะครับ ที่ใช้กินกับหมากนะครับ ก็ ดังเช่นเคยนั่นแหละครับ เอาไว้ป้องกัน การเป็นเชื้อรา จาก การที่เราได้ทำการตัดกิ่งนะครับ ก็ป้องกันไว้ให้เขานะครับ ใช้ปูนแดงก็ได้นะครับลุงบุญใช้ปูนขาวที่กินกับหมากนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นปูนขาวโดโลไมต์ก็ได้นะครับ มาละลายน้ำพอ เอาแค่พอเหนียวเหนียวครับ ก็มา แปะๆให้เขานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ก็กรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับ ก็มาทำการตัดกันตั้งแต่ตอนเขากิ่งยังเล็กนะครับ ก็ เพื่อที่จะ ให้เขาเนี่ยครับ ได้ทำการปลด กิ่งออกไป โดยที่ไม่ให้เนื้อไม้ของเขาเนี่ยติดเข้าไปใน ลำต้น หากเราปล่อยให้เขาต้นโต หรือกิ่งเขาโต ก็จะมีเนื้อไม้ที่ ตอนที่เขาผุนะครับติดเข้าไปได้ เพราะว่าแผลก็กว้างนะครับ อาจจะเป็นรูโบเข้าไปได้นะครับ ก็มาดูครับ นี่ครับกิ่งนี้ลุงบุญก็จะตัดนะครับ ประมาณสักให้เหลือไว้ประมาณสัก หนึ่งเซนหรือเซนครึ่งหรือว่าสองเซนก็ได้นะครับ ก็ ป้องกัน เมื่อเขา ผุออกไปแล้วเราก็ก็จะได้ทำการ ถอดออกมาได้นะครับ ตรงนี้ปลดได้นะครับ นี่แหละครับ วิธีการตัดกิ่งทุเรียนตอนเล็กนะครับ วันนี้ก็จะทำการ ตกแต่งกิ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับ ก็ดูกิ่งที่ เขาไม่สมบูรณ์ออกนะครับ เพื่อให้กิ่งของเราเนี่ยครับ โปร่งนะครับโปร่งแสงแดดจะได้ส่องเข้ามา ทุเรียนของเราก็จะได้รับแสงลำต้นก็จะได้รับแสงอย่างเต็มที่นะครับ ก็ทำให้ต้นของเราโตดีนะครับ นี่ครับ ก็ตัดออกไปนะครับ ดูให้เขาโปร่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอ่า ไม่โตนะครับยิ่งตัด เขายิ่งโตดีนะครับเพราะว่าเขาจะได้โปร่งแสงแดดจะได้ส่องเข้าเข้ามานะครับ ทำการตัดตั้งแต่เล็ก ทุเรียนของเราก็จะ ไม่มีเนื้อ อ่าโบเข้าไปในลำต้นนะครับ เลือก กิ่งที่เป็นกิ่งเทียมนะครับดูสิครับ ก็กิ่งเทียมก็ลุงบุญได้ทำคลิป ไว้หลายๆคลิปเพื่อนๆก็เข้าไปชมได้นะครับ ตัดออกไปนะครับ นี่ครับ กิ่งเล็กๆเป็นกิ่งเทียมเราก็ตัดออกไป ก็ต้องหมั่นตกแต่งตั้งแต่เล็กนะครับ หมั่นแต่งกิ่งตั้งแต่เล็กนะครับ ทุเรียนของเราจะได้โตดีและก็ ลำต้นจะได้สวยเมื่อแสงแดดเขาส่องถึงเนี่ยครับเห็นไหมครับ ลำต้นสีจะ สดใสจะสวยนะครับ ให้เขาโปร่งเชื้อราก็จะไม่มีนะครับที่ลำต้น แต่งกิ่งให้เขานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะโตช้าเมื่อเราแต่งกิ่งของเขา เพราะอย่างไรแล้วกิ่งด้านล่าง ก็ก็ต้องปลดทิ้งอยู่ดีนะครับ เราแต่งได้ตั้งแต่เล็กๆทุเรียนของเราก็จะได้ อ่าสูงขึ้นมา ลำต้นก็จะ แข็งแรงนะครับ ดูดิครับเห็นไหมครับ เมื่อแต่งเขาก็จะโปร่ง กิ่งเหล่านี้ครับ ก็จะโตขึ้นมานะครับ กิ่งแบบนี้แหละครับที่จะ เมื่อโตจะให้ลูกแก่เรานะครับ ส่วนกิ่งที่เล็กๆด้านล่างเนี่ยคลิปเนี่ยครับกิ่งแบบนี้ครับ ก็เอาออกไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เขาจะได้โปร่งขึ้นไปนะครับ ทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยครับ อ่าได้ แสง ที่ส่งเข้ามา ในลำต้นป้องกันเชื้อรา ต่างๆได้นะครับ ลำต้นก็จะ ได้รับแสง โตดีนะครับ ใบก็จะสังเคราะห์แสงได้ดีเพราะว่าแสงแดดก็สามารถที่จะส่งผ่านเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับการตัดกิ่งทุกครั้งนะครับ ลุงบุญก็ได้ทำคลิป อบอกเพื่อนๆไปแล้วแต่คลิปนี้นะครับ ลุงบุญก็จะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนหรือ ตั้งแต่หนึ่งเซนถึงสองเซนก็แล้วกันนะครับ เพื่อ ในวันข้างหน้าเมื่อเขาผุเนี่ยครับ เราจะได้ปลดออกได้เนื้อไม้ที่ผุจะได้ไม่ขวางเข้าไปในลำต้นนะครับ ทุเรียนของเราก็จะอายุยืน นี่ครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ลุงบุญ บอกเพื่อนๆนะครับ ส่วน ปลายกิ่งนะครับ ส่วนยอดของปลายกิ่ง จากกิ่งที่ โน้มออกมาเราอย่าเพิ่งไปตัดยอดของเขานะครับ เมื่อเขาอายุยังไม่ถึงสองปีอย่าเพิ่งไปตัดนะครับ เพราะว่ากิ่งเขายังเล็กอยู่นะครับปล่อยให้เขาเจริญเติบโต ให้กิ่งนี้ โตขึ้นมาก่อนนะครับให้กิ่งนี้รอให้กิ่งนี้โตขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยมาตัด ปลายยอดของเขานะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนของเรา โตขึ้นมาด้วยความแข็งแรงนะครับดูดิครับ ยอดนะครับด้านบน ส่วนกิ่งนะครับ ถ้ามีกิ่งใดที่เขาขึ้นซ้อนกันขึ้นมานะครับถ้าเขามีซ้อนกันขึ้นมาต้นนี้ของลุงบุญก็ไม่มีซ้อนนะครับ ถ้ามีซ้อนขึ้นมาก็แนะนำให้เพื่อน ตัดออกนะครับแต่เน้นแต่เน้น กิ่งที่ไม่สมบูรณ์เอาออกนะครับ คำว่าซ้อนเพื่อนก็คงเข้าใจนะครับก็ สมมุติว่ามีกิ่งนี้อยู่นะครับ สมมุติว่ามีกิ่งนี้แต่มีมีกิ่งหนึ่งกิ่งใดที่ออกไปทางทิศเดียวกัน ออกไปทางทิศเดียวกันซ้อนกันนี่นะครับ ซ้อนกันแบบนี้ตรงนี้มีอีกกิ่งซ้อนกันมาเราเลือกกิ่งที่ อ่าไม่สมบูรณ์ออกนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เขาซ้อนกันไป เมื่อโตขึ้นมา จะมีกิ่งหนึ่งกิ่งใดนะครับ ต้องปลดทิ้งอยู่ดี ทำให้ เราต้องสูญเสียปุ๋ยไปโดยฟรีๆนะครับ ก็ต้องมาเลือก เล็มการตัดออกนะครับ ส่วนด้านบนนะครับส่วนด้านบน ลุงบุญ จะ แนะให้เพื่อนๆนะครับตั้งแต่โคนต้นขึ้นไปนะครับ อ่าประมาณสองเมตร ประมาณสองเมตรลงมา เราทำการ ตัดกิ่งตกแต่งได้นะครับถ้าทุเรียนยังไม่ถึงสองปีก็ให้ตัดตกแต่งกิ่ง ตั้งแต่ระยะสองเมตรลงมานะครับ ส่วนด้านบน ก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับ รอให้ด้านล่างเขาแข็งแรงแล้วเราค่อยไปตัดยอดเมื่ออายุสองปี กว่านะครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับดูดิครับของลุงบุญเห็นไหมครับเพื่อนๆเมื่อเราแต่ง ก็จะเกิดความโปร่งขึ้นมาต้นก็จะได้รับแสงสวยขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าเมื่อตัดแล้วนะครับ เมื่อตัดกิ่งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม ให้เพื่อนๆต้องใช้ปูนนี่แหละครับปูนขาวเนี่ยแหละ ปูนกินกับหมากก็ได้ปูนแดงก็ได้ นี่แหละครับ ต้องมาแต้มให้เขานะครับ ต้องมาแต้มให้เขานะครับ ตัดกิ่งไหนก็แต้มกิ่งนั้นครับ แต้มเอาไว้ ป้องกันเชื้อรานะครับ แต้มเอาไว้นะครับ ทุกกิ่งที่ตัด ต้องแต้มทั้งหมดนะครับ ไม่ว่ากิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับต้องแต้มทั้งหมดนะครับ ป้องกันเชื้อราเอาไว้ครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเมื่อเราแต้มก็เสร็จ เดี๋ยวลุงบุญจะ พาเพื่อนๆมาดูกิ่งที่เคยตัดไว้ก่อนนะครับ กิ่งที่เคยตัดไว้ก่อนนี่ครับมาดูครับ นี่ครับกิ่งนี้ครับ เคยตัดไว้ก่อนตอนนี้เขาเริ่มแห้งเริ่มผุเลยนะครับ ดูนะครับนี่ครับ สามารถที่จะปลดออกได้เห็นไหมครับนี่ครับ เมื่อเราปลดออกมาไม้ที่ผุนี้ครับจะไม่ติดอยู่ในลำต้นนะครับ ดูดิครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ก็จะหลุดออกมาเนื้อของเขาก็จะหอกออกมานะครับ ไม้ที่หลุดจะไม่ติดในลำต้นทุเรียนของเราก็จะอายุยืนนะครับ นี่ครับนี่อีกกิ่งหนึ่งนะครับนี่อีกกิ่งหนึ่งครับ เห็นไหมครับเมื่อเราดูแลเราก็สามารถที่จะปลดออกมาได้นะครับดึงออกมานะครับ นี่ครับดึงออกมา ไม้ก็จะไม่ติดอยู่ด้านในเห็นไหมครับ นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แนะนำให้เพื่อนๆในทำการตัด แต่งกิ่งตั้งแต่เล็กๆนะครับ ก็ เกร็ดความรู้นี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่างไรแล้วก็ ลุงบุญก็ฝาก เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี้นะครับ อย่าลืมรับชม คลิปดีๆของลุงบุญกันเยอะๆนะครับ ช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ต้องขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ